โจทวี Channel ครับ ผมอยู่ที่บางเบิดนะฮะจันทิมารีสอร์ทครับก็ วันนี้ผมได้ปูมานะครับเป็นปูจิ๋วนะฮะ ปูจิ๋วคืออะไรปูจิ๋วคือปูที่เขา คัดออกนะครับ จากขนาดไซส์ที่เขาจะเอาไปขายนะฮะไปส่งตาม ตลาดหรือว่าตาม แพหรือว่าส่งเข้ากรุงเทพจะเป็นปูที่เขาคัดออกมาแล้วจะเป็นเหลือเป็นขนาดปูจิ๋วซึ่งมีไซส์ขนาดเล็กนะครับเขาจะขายกิโลละ150 บาทนะฮะ วันนี้ผมก็ไปซื้อมาแล้วก็เอามาต้มนะฮะ เอามานึ่งนะฮะนี่ครับ โอ้ร้อนนี่ฮะ ใช้ถุงมือจับนะครับ นี่นะครับ นึ่งแบบนี้เลยนะครับ น่าจะสุกแล้วนะฮะปูที่มันสุกนี่มันสีออกแดงๆนะครับสีมันออกแดงๆนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยว ให้มันสุก แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมจะตำจิ้มก่อนนะฮะ โอ้แสงมาจากทางนี้นะครับ ย้อนแสงนะฮะ ตั้งตรงนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเราก็ใส่ พริกครับนี่ครับพริกเตรียมไว้ฮะ พริกขี้หนูครับ ตำพอแหลกนะฮะไม่ต้องละเอียดมาก พริกขี้หนูนี่เผ็ดอยู่แล้วครับ มันจะมีพริกขี้หนูพริกจินดานะถ้าพริกจินดาไม่เผ็ด ถ้าพริกขี้หนูนี่สุดยอด แล้วก็พริกกะเหรี่ยงนี่โอ้โหเผ็ด ลูกกลมๆ ลูกใหญ่ๆนะพริกกะเหรี่ยง สูตรของผมนะครับใส่หัวหอมด้วยนะฮะ หัวหอมสักหัวหนึ่งนะ หัวหอมแล้วก็กระเทียมครับใส่เข้าไปครับ กระเทียม2หัวหอมหัวหนึ่ง กระเทียมแนะนำเป็นกระเทียมกลีบเล็กนะอย่าเอากระเทียมจีนนะครับมันไม่หอมนะฮะ ใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กดีกว่า ถ้ามีนะครับสมัยนี้หาค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จะใช้กระเทียมจีนกันหมดแล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ น่าจะไปกินแค่ชาติไทยชาติเดียวนะผมว่านะครับ ชาติอื่นเขา ไปที่ไหนเขาก็ไม่กินนะยิ่งโดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลีจีนพวกนี้ กินจืดๆครับจิ้มกับน้ำจิ้มอะไรก็ไม่ทราบครับจืดๆ โซยุอะไรพวกนั้นนะ ซีฟู้ดเขานะ ส่วนใหญ่เขาจะกินแบบดิบนะซีฟู้ดนะทาง ไต้หวันจีนเกาหลีญี่ปุ่น ขนาดหอยนางรมนะฮะยังไม่กินแบบกับซีฟู้ดนะเขาจะกิน กับไอ้มะนาวเลมอนนะฮะลูกใหญ่ๆนะ กินได้ไงไม่รู้ ถึงพริกถึงขิงแน่นอนดูครับโอ้โห นี่ฮะ สุดยอด แล้วเดี๋ยวผมจะใส่รสดีครับปรุงรสครับ นี่เลย สูตรเด็ดครับขาดไม่ได้เลยขิงนี่ โอ้โหขาดเขาไม่ได้เลยครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นนะแนะนำให้ใส่ขิงฮะ ขิงซอยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนี่ ขิงซอยนะสุดยอดมันจะดับกลิ่นคาวกลิ่นของซีฟู้ดดีมากครับจะออกหอมนะฮะรสชาติหอมเนื้อขิงครับ ใส่เข้าไปครับแล้วก็ตำ ถ้าใครไม่มีเวลาตำก็ปั่นนะครับ ต้มปูหม้อปูทางโน้น แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่มะนาวลูกนี้นะนี่ใส่ทั้งลูกเลย สุดยอด มะนาวใส่ข้างนอกดีกว่าครับ ถ้วยซีฟู้ดของเราต้องใหญ่นิดนึงนะ เดี๋ยวถ้วยมาละ ไม่ได้กินปูนานละ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ปูนึ่งปะทะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ มาติดตามชมนะครับ โอ้ผมไม่ตัดคลิปนะผมถ่ายคลิปยาวเลยครับ กี่นาทีแล้วโอ้โห8 นาทีแล้วครับ บีบเข้าไปเลยครับนี่ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปเลย ลูกใหญ่มากมะนาว ซีฟู้ดสูตรเด็ด เปรี้ยวปิดแน่นอน ผมจะเอานี่ใส่ประดับไปด้วยนะฮะ ไว้ข้างจาน โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สลัดน้ำจิ้มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการกินข้างนอกนะครับ ก็ นี่เลย ปูจิ๋วครับปูจิ๋ว ปูจิ๋วกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ โอ้โห ขาเขือหลุดกระจายช่างมัน ปูจิ๋วปูจิ๋ว กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเล่นๆนะครับไม่ได้ทำขายนะทำกินเองครับไปเราไปกินกัน นี่เลย ปูจิ๋วปูจิ๋ว นี่ตั้งแล้ว น้ำจิ้มออกมา ปูตัวเมียนะครับ ส่วนใหญ่เป็นปูตัวเมีย มา โหยังร้อนอยู่เลยอะ โลนึงก็ได้ไม่เยอะนะ โลนึงก็ได้นิดเดียวนะครับเนี่ย150 บาท ปูจิ๋ว ตัวผู้นี่ตัวผู้นะ โอ้ยังร้อน น่าจะไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ <laughs> มันร้อน แกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ ใส่น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรของผมเองครับ อร่อย ปูมันเป็นเนี่ยเขานั้นก็เลยหวานเนื้อหวาน ปลอดสารพิษสารเคมีทั้งสิ้น แกะมาจาก ตะข่ายหรือว่าอวน แล้วผมก็ไปเอามาเลยครับที่บางเบิดเนี่ย ขึ้นตอนเช้า อร่อยเด็ด ใส่นี่ไปด้วยนะ สุดยอดครับมะนาวจี้จ้าครับ กินนี่เลย ปูจิ๋วเนี่ยเหมาะสำหรับทำส้มตำนะฮะ ทำส้มตำอร่อยมาก ปูตำส้มตำเขาจะไม่นิยมใช้ปูใหญ่เพราะว่า มันจะไม่เข้าเนื้อ เขาใช้ปูไซส์เล็กนี่แหละ แต่ปูใหญ่นี่เหมาะสำหรับไปผัด แมงวันก็เริ่มมา โอ้ยร้อน กินส่วนที่มันเป็นตัวมันนะ พอกินแล้วก็เผ็ดแล้วก็เหงื่อออก สุดยอดเลย น้ำจิ้มผมตำอร่อยมากวันนี้ ใส่น้ำตาลตัดหน่อยอร่อย เขาเรียกว่าน้ำจิ้มขี้เมา ผสมมั่วแต่มันอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มขี้เมาอ่ะซีฟู้ด กินตัวเมียนี่อร่อยกว่าเพื่อนนะ ปูนี่ตัวเป็นตัวเมียนี่สุดยอด ตัวจะใหญ่ กินแล้วก็เหงื่อแตก นี่ ผมกินแค่พอหายอยากครับอุ้ยตัวนี้มีไข่ด้วย ปูกระแดะ <laughs> ปูกระแดะตัวเล็กๆมีไข่ มีไข่ด้วยตัวนี้ ราดน้ำจิ้มเข้าไป ราดน้ำจิ้มเยอะๆนี่แล้วก็กิน หวาน ไม่หวานอร่อย ให้คำหนึ่งแล้วกันนะ ผมชอบแต่น้ำจิ้มนี่แหละ ใส่นี่เข้าไปด้วยเลยมั้งเนี่ย มะนาวเนี่ย ใส่เข้าไปให้ฉ่ำเลยนะ แล้วก็กัด ใส่เข้าไปให้ฉ่ำแล้วก็กัด กัดทั้งคำเลยแบบนี้ฮะ หมดคำบรรยายอร่อยมาก และโดยเฉพาะได้เนื้อปูที่มันสด ไม่มีคำบรรยายเลย บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดอร่อยมาก ไอ้พวกกล้ามพวกอะไรมันก็เล็กนะเราอย่าไปหวังอะไรมันมากเนื้อในนี้ กินพวกตัวมัน พอกินแล้วเหงื่อออกผม กล้ามมัน กล้ามเล็กๆกล้ามไม่ใหญ่ ปูพวกนี้เขาเรียกว่าปูจิ๋วเนี่ยไว้กินเล่นได้ครับโอเคอร่อย แล้วก็เหมาะกับการตำส้มตำนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปูจิ๋วซีฟู้ดสุดยอดครับ